สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว มาหาไผนี่ มาหาไผ มาหาไผคะนี่ อ้าว เฮือนไผล่ะนี่ มาหาไผนี่ เราก็มาบ้านป้าสานะคะ ดูลุงเสือดิ ดูลุงเสือ
ค่ำนี้
เฮ็ดหยัง
บุกบ้านลุงเสือป้าสา
บุกบ้านลุงเสือป้าสา
กุ้งกับหวายเอามาเฮอคุณเร็ว
เอาหลานนอนอยู่ หลานนอนอยู่ มินเด้
เป็น
เออ
บ้านกล้าเอากล้าพ่อนะ บ่สิเอากล้าบ่ เอาเพื่อเดียวนะเด้อ หน้าลุงไม่ได้นะตกกล้าพ่อนี่
นี่เพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด บอกว่าให้เจ้าเฮ็ดรถนะ นี่ เอาไปมาหลายงวดแล้ว ไปมาหลายปานแล้ว
อิหยัง อิหยัง อิหยังอ่ะ
เขาจมสิเกี่ยวแล้ว
อิหยัง อิหยัง
อ่ะ ตก ตก ตกเพื่อหน่อยเด้อกา
โอ้ย บ่เพื่อไผใด
โคกดงหน้าบ่มีกา
บ่
หน้าลอยไร่บ่มีกา
อ่านนาฬิกา
บ่เพื่อสุปี
หน้าลอยไร่บ่มีกาได้ปีนี้นะ
ก็บอกตกเพื่อสิ บ่ได้ตกหลายได้ปีนี้ เพราะว่าอยู่นี่
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
กาสองตานะ กูว่าแล้ว เพราะว่ากูเสียอันนั้นอยู่
จัดการมันเลย
อันนี้แล้ว
จัดการมัน
เจ้าก็ไปบ้านอีก บ้านกา บ้านเพื่อซะหน้าลอยไร่นะพ่อ
หน้าลอยไร่
เอาอีหลี
ป๊าด เบิ่งหมาน้อยตัวนี้
หมาน้อยพะเด้อดิ
จะรู้ว่าหมาตัวไหน หมามาอะไรถึงจากบน
โอ้ ก็รู้จักแล้วมาแต่วัด
เออ สิบ่รู้จัก
หมามาแต่วัด
ตัวใหญ่ปานนี้แหละเนาะ
เออ ใหญ่
มันบ่ใหญ่เด้ ยังตัวเดียว บัดนี้จักไผเอาแมวไปปล่อยบาดนี้
<laughs>
ตัวซ้ำนี่แหละ
เหรอ
เออ บัดนี้เพิ่นละเลี้ยง มันกำลังใหญ่เนาะ กำลังเป็นตาแพง หมามันไปกัด ไผเพิ่นน่ะ
<laughs>
ตนแมว โอ้ เพิ่นว่ามันความกำลังเป็นตาแพงว่าซั่น
ไปเบิ่งดูค่ะ ผู้ใด
ถ้ายาชีบ่จักแบ่บ่
ไปเบิ่งดู
จักแบ่บ้านเราแห่งหลาย
ไปขึ้นรถเมือหรือยัง
ก่อแห่งหลาย
เอามีน้อยก็มานำติ
เขาก็ก่อแห่งหลาย
มีน้อยก็มานำ มีน้อยก็นอนหลับ
แบ่
ไปดูแบ้ แบ้ แบ้ก็คือแพะ แพะ
แบ้ แพะ
โอ้ย นี่ไงธุรกิจเพิ่นเอายกขึ้นหลังรถเราเลย
อันนั้นที่บอกเขากินที่บอกนี่นะ อันแบ้นี่นะ
ว้าย ถามกินคุณบอกเดี๋ยวนี้
เขากินเขาก็กิน
ตาหักเนาะเพิ่นเนาะ
ผูกไว้นะผูกข้อไว้เออคือโง่คือควายเนี่ยมันกระลิงติงติงนะ เอาอีแม่มันกระลิงติงติง
อันเด้ข้าเจ้ากระผูกไว้ค่ะมากระลิงติงติงเพิ่นกันนะ
โอ้เจ้าต้องเอาอันนั้นมาผูกไว้
ย่ามาเห็นสิ่งนี้
เอาอันนี้นะเอาสโลย
สุดตะลึงอึ้งทึ่ง นะหมักม่วง นี่เด้หมักม่วงเราก็มีหมักม่วงใหญ่ตัวนี้
อ้าว
ปลาหน่วยใหญ่พะโล
เดี๋ยว
มันบ่แก่นะ
ผู้ ย่า
ตาม โอ้
เต็มฝ่ามือคอย
นะ อยู่นี่กับเบิดคือกัน
เอามะม่วงมะม่วงเขียวอะไรนะวะ
มะม่วงอันนั้น อันอย่างกับมหาชนก
ฮะ
เราเด้อผมว่าสิมาเก็บมาไปมาตัด
บ่ เอานี่เด้นี่หน่อไม้นี่
เอาเบือกอย่างนั้นรถเรา
มีแต่อันของกินบัดนี้มาหาแต่ของกินบัดนี้
กะลาแต่ นี่เด้นี่
บ้านยาวนี่ได้ว่า
นี่ นี่ก็ได้พอดี ก็พอได้แกงอยู่ดี
มันเฮินโพดเลย
อันนี้เออแม่นั่นแหละ
มันเฮินโพด
อันนั้นคอกผู้ใดสินะ
ถามย่าอาชีพุ่น
บ่
เออ
คอยบ่ฮู้จักเนาะ
คนบ่คือบ้านเขาน่ะล่ะ
บ่
ลุงเสือก็ทำธุรกิจมืดนะคะนี่ดำปื้อ
อ๋อ ธุรกิจดำปื้อปือ
เลย
มาซื้อแหม่บ่มีเงินใส่
ใครสนใจ
อาปุ๊
เวนว่าเจ็บขนาดนั้น
ไปเอาอันนั้น
ก็ติดตามไม่ได้ก็
เจ็บหลาย ไม่ต้อง
ไม่มีใครดังนอกจาก
เฮ้ยบ่ดังพอลุงเสือแล้ว
เก็บเอาเรื่องพักขยะ หยอดงาม
พักหลัง
โอ้ยผัก
แน่พักกระเซ่จ้ามาจ้าไปฝาก
แสดงว่ามาเบิ่งคลิป
มาได้เบิง
เห็นอยู่ก็เห็นน้ำ
ว่าสิไปอยู่หักเมื่อย
คอยเบิ่งอยู่มื้อนั้นน่ะน้ำท่วมหมดแถวหน้าเจ้าเห็นแต่น้ำ เพราะว่าป้าน้ำมัน
นั่น
เบิ่งก่อนมื้ออื่นอาจสิเข้าไปเล่นอยู่
บางเยียมันหลายกระกระโด
อืม
แต่ละเมื่อยข่อย
เข้าไปเล่นกับไปเด็ดไว้
จังได
โทรไปกับพี่ลาบแล้วก็
ฝาก
อย่าว่าบ่รับแต่ยังว่าบ่มีเน็ต
เออเพราะว่าคือติดอยู่ต้องเต็กต้องเต็ก
เอ้า ว้าวและกะ ของคนเฮาครบแล้วบ่
จักแล้ว
มันบ่ทันได้ครบเลย
จักไหน อันนั้นนะบอก
มันบ่ทันได้ครบเลยล่ะ
เฮ็ดอีหยังครบบาด
ครบเดี๋ยวสต็อป
สต็อปแล้ว
ไปเอามาโฮดู เอามาให้คอยคน
<laughs>
เจ้า
เดี๋ยวมาส่องดู
เด็กอ้าวลุงเสือกับเจ๊
ที่ใด มามามา เจ้าไปเก็บเอาไหม ต้นมักซิดาเพิ่นก็ห่อเอาไว้ อ๋อ อย่าสู้บอกข้อย สิไร คันมันบ่หลายก็เอาไว้กินโลด คันมันบ่หลายก็เอาไว้ สิไร
แล้วบ่เก็บหลาย บอกแล้วเก็บละหลายโยน
เฮ้ย พอดีเลย โอ้ย มันบ่ได้หลาย เอาไว้กินโลด
มันอาจจะ
เจ้านี่มันได้เวลา
เออ แม่น
เอาไว้กิน มื้ออื่นเจ้าเก็บไปให้ข่อยใหม่
เออ มื้ออื่นก็สิไป ข่อยเมื่อย
ขาวขาว มักซิดา
ลูกสาวเรามารับ
ห่อนี่กินได้แล้วบ่นี่ฮะ
ไปหาของกินของหยัง
ห่วย บ่ฮู้เด้ แค่ว่ากินได้แล้วก็เอาอย่างเดียวเด้นี่ เออ นั่นเด้ ยอดบักอื้อ
ฟักของมาก่อนให้งามครับ
เก็บก็ซอย
เก็บได้เลย
เออ เงิน 20 บาทกันเด้ ไว้อยู่หลังตู้เย็นเฮาเด้อ อันแม่เบนกับอันแม่ออกกินน้ำ
มา ตัวใดกินได้ ตากผ้าขี้ริ้วพอปันร้านเสริมสวยแท้เดี๋ยวนี้
ไว้อันผ้าล้างรถเนาะ เอามาซักไว้
ได้กินแล้ว มักซีดา
เอาแนวนี้โลด
ได้แล้วนะครับทุกคน ไปบุ ลงไปเห็นไปสั่งบัดนี้
อุ้ย ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งบ่เลย
แม่ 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 บุกลุก บุกลุก
ไปยอดเอาเด็ดยอดบักอึแหละ เจ้าจะไปลวกบ่
บุกลุก บุกลุก
เจ้าละไปลวกบ่ ต่อลงไปนี่บ่
เอาอยู่หลังนี่ไป
มันบ่แซ่บคือ
<laughs>
ธรรมดาละเนาะ
เอาไปแกงใส่ปลาแห้ง
เออ คนเว้ากินเป็นเนาะ
เออ คนเว้าอะ คนเว้านะมันกินเป็นอะไร
เออ
ก็ได้กินน้ำกันเข้า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ